สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 30 สิงหาคมปี 2566 ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลแรงงานของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดการณ์อย่างมากและเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2564 และตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB ประจำเดือนสิงหาคมลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 นำมาซึ่งคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมประจำเดือนกันยายน โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,936 ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 103.453 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 35.092 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 2.59 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 889.23 ตัน ด้านเงินบาทเช้านี้แข็งค่าจากเมื่อวานสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม การเปิดเผย GDP ไตรมาส 2 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่ 2 การจ้างงานนอกภาคเอกชนจาก ADP ประจำเดือนสิงหาคม ยอดขายบ้านที่รอการขายประจำเดือนกรกฎาคม ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น โดยมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,920 ดอลลาร์ และ 1,910 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,945 ดอลลาร์ และ 1,955 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,975 ดอลลาร์ ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 31,900 บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 32,300 บาท การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ 30 สิงหาคม ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาเป็นบวกไปที่100 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ